เน่ รู้จักสวไหม สวอะ รู้จักเปล่า รู้จักไหม
คือไรอะ
สว หรือวุฒิสภา มีสมาชิก 200 คน มาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ด้านสังคม วุฒิสภามีหน้าที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติต่อจากสภาผู้แทนราษฎร หรือพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่เสนอมาให้เสร็จภายใน 60 วัน อายุของวุฒิสภามีกำหนดคราวละ 5 ปี นับตั้งแต่วันประกาศผลเลือก สมาชิกสภาพของสมาชิกวุฒิสภาเริ่มตั้งแต่วันที่คณะกรรมการเลือกตั้งประกาศผลการเลือก เมื่ออายุสิ้นสุดลง ให้สมาชิกอยู่ในตำแหน่งนั้นจนกว่าจะมีสมาชิกวุฒิสภาขึ้นมาใหม่ การพ้นจากตำแหน่ง 1. ถึงคราวออกตามอายุของวุฒิสภา ตาย ลาออก ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งวุฒิสภา
แล้วเกี่ยวอะไรอะ
ใจเย็นนะครับพี่ ฟังให้จบก่อน ขาดประชุมเกินจำนวน1ใน4ของจำนวนวันประชุม ในสมัยประชุมมีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า 120 วัน
แล้วเกี่ยวอะไรอะ
อ้าว พี่ครับ พี่จะสมัครสว พี่ก็ต้องรู้ดิว่ามีอะไรบ้าง 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด 2. อายุไม่ต่ำกว่า 40 ปี 3. มีประสบการณ์การทำงานไม่น้อยกว่า 10 ปี หรือมีลักษณะตามเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ 4. เกิดมีที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ทำงาน หรือมีความเกี่ยวพันกับพื้นที่ที่สมัคร 5. บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เช่น ข้าราชการ 6. เป็นสมาชิกพรรคการเมือง 7. เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา เว้นแต่พ้นอำนาจจากตำแหน่งไม่น้อยกว่า 5 ปี